โอ้โห นี่เอามาให้ทำอะไรครับเนี่ย
เอามาให้ลองชิมค่ะ เปลี่ยนเมล็ดกาแฟ
โอ้โห แล้ว
ตามคำแนะนำของลูกค้าค่ะ
วันนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย โอ้ตายฮะ
อันนี้ช่วยทดสอบเอสเปรสโซ่เย็นให้หน่อยค่ะ
อันไหนครับ
แก้วกลางนี้ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ นี่สทภูมินะครับพาชิมนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับ นี่โลโก้ของอะไรครับเนี่ย
บ้านเฟื่องคาเฟ่ค่ะ
สวยนะครับโลโก้สวย คนดื่มก็รูปหล่อครับ นี่ตัวนี้อะไรครับเนี่ย
เมล็ดกาแฟคั่วเข้มค่ะ เปลี่ยนเมล็ดกาแฟ
เรียกชื่อ
เมนูเอสเปรสโซ่เย็นค่ะ
โอเคอย่างนี้ผ่านครับ หอมหอมกาแฟมากครับ หวานไม่ต้องหวานไม่มากเกิน เมนูเพื่อสุขภาพครับ แล้วตัวต่อไปคืออะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นลาเต้เย็นค่ะ
ลาเต้เย็นวันนี้
เป็นกาแฟนมนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกาแฟมากก็จะได้แบบความนมนมนิดนึงของกาแฟค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ วันนี้กูคงนอนไม่หลับนะครับ ก็ไปออกไปอีกรูปแบบหนึ่งครับแต่ว่า ผมชอบแบบนี้มากกว่าครับเนี่ยชอบแบบนี้มากกว่า
เพราะเป็นคนเข้มๆก็เลยต้องกินกาแฟเข้มๆใช่ไหมคะ
ครับ ตัวนี้จะออกนม
กาแฟนมค่ะลาเต้เป็นกาแฟนม
โอเคก็ใช้ได้ครับแต่ผมชอบตัวนี้ครับแล้วตัวนี้นะครับ
อันนี้เอสเปรสโซ่ปั่นค่ะ
เอสปั่นนะครับ เอสปั่น ปกติผมก็ ชอบกาแฟปั่นเนี่ยครับเพราะมัน กินได้หมดเลยทั้งน้ำแข็งทั้งกาแฟ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับ ตัวนี้ดีครับ หอมหวาน หอมหวานมันอร่อย นี่ตัวนี้อะไรนะครับ
เอสเปรสโซ่ปั่นค่ะ
เดี๋ยววันหลังได้สั่งตัวนี้ ชอบตัวนี้มาก
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับ
<laughs>
มีตังค์ครับมีตังค์
ไหนๆก็ชิมแล้วสแกน QR code ให้กับร้านด้วยค่ะ
ได้ครับ
จ่ายเงินได้เลยค่ะ3 แก้ว
โอ้ชิบหายแล้วกูไม่ได้
<laughs>
เอากระเป๋ามาด้วย ติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีตังค์แล้วจะมาจ่ายครับ โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย